อยู่ขอของพี่พี่รุ่นครับพี่รุ่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ราคาควายครับแม่คำนางมีเสื้อสายมากเลยครับซื้อบ้างไดอ้วนครับอ้วนงามดีนะครับครับ ลูกเพิ่นจักเดือนแล้วครับ ไปแล้วเพิ่นไปหาหมู่กันนี่ <laughs> นะท้อง ครับกลับมาไหนอยู่ครับ สิบสามกับห้าพันนะครับผมหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับ ครับจักเดือนแล้วครับอยู่ในท้องควายอ้วนครับเดี๋ยวชมโคมต่อไปเลยครับ
แม่ส้มโอ
แม่ส้มโอนะครับ
จำได้อยู่แล้วแม่ส้มโอตัวนี้
แม่ส้มโอ
ลูกแรกครับลูกลูกแรก
ควายลูกแรกเป็นเสื้อซ้ายมั่งไหนครับส้มโอนะครับสถานะท้อง
ใช่ยันปะ
ครับผมใช่ครับเดือนครับ
ลูกเพิ่นได้สี่เดือนห้าเดือนครับแต่ว่า
ลูกแม่ส้มโอ จักเดือนกว่าครับลูก ห้าเดือนครับ ไปละ พอดีอยากไปน้ำมูแล้ว <laughs> อยู่ไกลๆก็ได้ครับ ควายสูงครับ ห้าสิบสามนะครับ ของของพี่รุ่นครับลูกเพิ่นแลนมาละ ถ้าไปเบิ่งลูกแม่ส้มโอจักหน่อยนะครับ
Don't stop, don't stop, don't stop.